ไทยแอร์เอเชียสวัสดีค่ะ วางใจให้ไทยแอร์เอเชียเป็นเหมือนครอบครัวของคุณ ดิฉันสมฤดีรับสาย กำลังเรียนสายกับคุณอะไรคะ
ไม่สำคัญหรอก ช่วยอะไรผมหน่อยได้ไหม
แล้ว วันนี้คุณมีอะไรให้ดิฉันช่วยคะ
ของคุณเท่าไหร่
สำหรับบินในประเทศ โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะ คือลด 20% ทุกเที่ยวบินค่ะ ตั้งแต่วันที่ 20 กันยาถึง 15 พฤศจิกายนนี้นะคะ
ใจไหม คนเยอะป่ะ
ก็ใหญ่พอประมาณนะคะ ยาวพอสมควร สำหรับขน ก็ไม่เยอะค่ะ
ก็ดี งั้นขอแบบนิ่มๆนะ แล้วไม่เอาแบบแฉะนะ แล้วอยากรู้ว่ามันแน่นไหม
แน่นค่ะ แน่นมากเลยด้วยช่วงนี้
รอ งั้นขอสองที
ได้ค่ะ ดิฉันดำเนินการเลยนะคะ